อืม
ทายเพิ่นบ่แม่นหยังดอก
ไม่ใช่แนว
เดี๋ยวค่อยไปตัดออก
อาเจี๊ยบเข้มข้นมากเลย
ตัดแมวออกได้ปะ
ตัดออกบ่ได้หรอก
อืม
ตาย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 
แง่แบบนี้
มันมาหาตาเฮาตัวนี้
สวยเลย
แม่นบ่
เขาบ่มีทิชชู่แห้งนะ
ที่มันไปสระบุรีมื้อเที่ยวสระบุรีเจ๊
ตลาดน้ำสีทางที่ใส่บาเอีย
ไอ้หมู่มันเนี่ย
ครับ
หาเที่ยวเดี๋ยวหยุดงานมันไปหาเที่ยวเนาะ
เดี๋ยวยากตัว
หึ
ไม่ร่วง
จกไป
อยุธยาเหรอ
ตลาดน้ำสีข้าง
เดินดีๆลูก พวกนั้นคือเขาดูแลความปลอดภัยเขาเบิ่งกล้องนี่
ฮะ
พวกมันช่วย
อืม
ยามมันมีเกิดเหตุฉุกเฉินหยังเขาเบิ่ง
อืม
ทหารเรือ
ผมสุดยอดเลยอีฝ่าย
ทุ่มลงเดี๋ยวน้ำทะเลเหรอ
จับกล้องไว้
กินข้าวบ่แซ่บเลย
เกิดผู้ใดจมน้ำก็ช่วยได้ทัน
ใช่นะ แกบ้างปันอยู่บ่
ดูแลความปลอดภัยว่ายังไงเขาดูแลความปลอดภัย
นี่ นี่มันจะมีหน้าบ้านกุ้งอยู่บ่เอาเตี้ย
มันสิมีเป็นหม้องเป็นหม้องไปเดี๋ยวไป
เอาเตี้ยบ่ใส่ตะเกียบอ่ะ
อันนี้ดิได้
ยังไงนะ
เอาหยิบเอาเด้อกุ้งอ่ะ
ลุงดำรู้บ่อยากมองหน้านะ หลายจะสู้บ่เฮ็ดเตี้ยก็มีแต่ขึ้นอยู่เห็นบ่
เอ้ยคุณเคลื่อนข่อยนอนนอนเต็มที่เลยเมื่อคืน
อุ้ยมากกว่าชิมเลยนะ
อาสู้บ่
มาเลยนะยูมินปีหน้า
โอ้ ปีหน้ายังเป็น3 ปี
ขนาดฟองกวดยังบ่เป็นน้ำปานเลย
มันก็มาเทศกาลสงกรานต์เที่ยวเจ๊มาเที่ยวทะเลมาอย่างยามหนาวแต่ว่า
ปีหน้าเอายังเป็น3 ปีกว่า
บ่มียามหนาวด้วยเตี้ย
หืม
อยู่นี่บ่แม่น
บ่มียามหนาวเลย
เขามาที่ตลอดบ่
อ่า
อืม
แต่ว่ามันขึ้นอยู่ยามร้อนน่ะอากาศร้อนน่ะอยู่ดูร้อนน่ะน้ำมันสิงาม
อืมหน้ากับว่ามันงามอยู่มันใสดี เดี๋ยวลงไปใส่
อ๋อยัง
เดี๋ยว
แก้ว
ข่อยฮ้อนๆข่อยจะลงไปโดดอยู่
<laughs>
แก้วประเดี๋ยว
<laughs> ข่อยใช้สเต็ปข่อยมาเกะ
เออ
ข่อยลงไปโดดแก่เลยโดด
อืม
ฮ้อนว่า
ตำแตงยังไม่หมดค่ะ
แต่ว่ามันบ่ฮ้อนมันเย็น
มันอยู่ยากขึ้นแล้วก็อยู่ยาก
มันมีอันนั้นไหมมันมีต้นไม้อะ
อืม
แต่ว่ามันเหนียวว่ะ
ซุ่มเขาไปเรียนนั่นเขาไปเฝ้าลูกก็เจ้าหู
ก็หวยวิ่งมา
เด็กน้อยแล้วมักเล่น
เออ เหนียว
ซุ่มไปเรียนเขาเฝ้าลูกเขา
ลูกมึงมามึงสิว่าจั่งซี้บ่ได้
จะสิได้ไปเผามันขึ้น
พ่อไปเล่นด้วย
บ่มีก็อยู่หม้องปลอดภัย
อืม
ไปสองคนนี่ยังหมดไปผู้เดียวบ่ได้
พ่อไม่ต้องชวนมันหรอกเพราะว่า
ไว้แม่นนอนแล้วบ่
มันนอนเนาะมันเล่นอยู่